นัดนี้โคตรหนัก แมนยูต้องบุกไปเยือนถิ่นสิงห์พยองแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่สาม ซึ่งชนะติดต่อกันมา สิบ นัดรวด ผลจะเป็นยังไงนั้น และคลิปนี้ Presented by The Legend Way ถ้าคุณชอบดูฟุตบอลเราคือเพื่อนกัน ศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลนี้นะผม ManchesterUnited ทีมอันดับที่ หก นะ มีโปรแกรมทำศึกในวันอาทิตย์นี้นะผมต้องบุกไปเยือนถิ่นสิงห์พยองแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่สามนะผมซึ่งช่วงนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยผลงานโคตรฮอตนะผมร้อนแรงสุดๆนะผมจากการนำของอูไนเอเมรี่นะทำผลงานชนะ สิบ นัดรวดนะครับผมเก็บมา สามสิบ คะแนนเต็มๆนะโอ้โหเรียกว่าเป็นทีมที่สุดที่จะฮอตร้อนแรงที่สุดนะนะตอนนี้นะผมร้อนแรงกว่าแมนซิตี้ร้อนแรงกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำไปนะซึ่งในขณะนี้นะแอสตันวิลล่ามีคะแนนนำ manunited อยู่ถึง เจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับผมโอ้โหถึงแมนยูชนะก็ยังจะตามวิลล่าอีก สี่ คะแนนด้วยกันนะผมแต่ถ้าชนะก็มีโอกาสลุ้นนะที่จะขึ้นไปอันดับ สี่ อันดับ ห้า นะผมอ่าไม่แน่นะ week นี้อาจจะขึ้นไปบนหัวกลางพื้นที่ ยู ซี แอล ได้แล้วนะผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลุ้นกันนะจะขึ้นที่ สี่ ได้ไหมจะขึ้นที่ ห้า ได้ไหมแมนยูก็ทำไม่ได้นะยังดีที่ทีมนำอย่างเชลซีหรือคริสตัลพาเลซไม่ได้ทำคะแนนหนีแมนยูออกไปเยอะมากนะผมยังไงก็ยังได้ลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล นะแต่ ห้านัดหลังจากนี้นะผมแมนยูจะเจองานหนักๆทั้งนั้นเลยนะยังไงก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะผมซึ่งนัดนี้แมนยูจะขาดตัวผู้เล่นที่เป็นกองหลังคนสำคัญนะผมอย่างแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็มาไทเดลิกนะโอ้โหสองเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวสำคัญนะผมซึ่งตอนนี้ก็คงจะเห็นแล้วนะว่าเขาคือตัวสำคัญของเรานะมาไทเดลิกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่พลาดเลยแล้วก็แมนยูก็ทำผลงานได้ดีมากๆแล้วเขาก็ยืนเป็นปักหลักในหลังได้ดีมากๆนะผมณตอนนี้แมนยูต้องมาใช้ลูกชอโยโรหรือเฮเว่นที่เป็นดาวรุ่งนะมันก็ยังไม่นิ่งนะผมยังไม่ค่อยเข้ากับระบบเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมเราแฟน Red Devil ต้องคอย support ต้องเชียร์นัดนี้ให้เต็มที่นะผมแข่งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะเวลา ห้าทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กเช่นเคยนะผมก่อนจะไปดูผลการแข่งขันนะผมเราจะไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามให้กับทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเริ่มมาจากฝั่งเจ้าบ้านนะผมสิงห์พยองแอสตันวิลล่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูมาร์ติเนสแบ็คขวาแคชแบ็คซ้ายมาเซนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคอนซาแล้วก็ตอเรสนะคู่กลางนะผมตัวรับโอดาน่าแล้วก็กามาร่ามิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวนะผมฝั่งขวาจอห์นแม็กกินฝั่งซ้ายมอร์แกนโรเจอร์ที่ว่ากันว่าตอนนี้ฮอตสุดๆนะครับผมร้อนแรงสุดๆนะมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็ตรงกลางนะยูริเทเลมันและศูนย์หน้าตัวเป้าโอลลี่วัตกินส่วนทางฝั่งทีมเยือน ManchesterUnited มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนเซนเตอร์ฮาฟสามตัวนะ ฝั่งขวาเลนนี่โยโรฝั่งซ้ายลูกชอ ตรงกลางไอเดนเฮเวนวิงแบ็กฝั่งขวาเดียโกดาโลวิงแบ็กฝั่งซ้ายแพทริกดอกู คู่กลางนะผมเป็นมานูเอลอูกาเต้ที่จะได้ทำหน้าที่แทนกาเซมิโลที่ติดโทษแบน แล้วก็บรูโน่แฟร์นันแนวรุกสามตัวนะผม ฝั่งขวามาเตอุสคุนยาฝั่งซ้ายเมสันเมาส์และศูนย์หน้าตัวเป้าเบนจามินเชสโกก็นัดนี้ถือว่าเป็นงานหนักของอโมริมและลูกทีมนะผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะเล่นในบ้านสามนัดนะทำได้แค่เสมอสองแพ้หนึ่งแทนที่จะเก็บคะแนนตุนๆไว้ก่อนนะเพราะหลังจากนี้ต้องเจอทั้ง นิวคาสเซิลแอสตันวิลล่านะผมเดี๋ยวไปเจออาร์เซนอลอีกนะหนักๆทั้งนั้นนะ แต่ยังไงนัดนี้ก็หวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะผมยังไงขอแค่เสมอนะนัดนี้นะไม่ขออะไรมากนะแต่ถ้าพลิกชนะได้แบบเกมอย่างลิเวอร์พูลหรือว่าคริสตัลพาเลซก็ถือว่าเป็นโบนัสนะครับผมยังไงเรามาลุ้นกันครับผมคืนวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะผมถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะผมเวลาห้าทุ่มครึ่งนะผมแล้วเพื่อนๆคิดว่ารูปเกมจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับแมนยูจะสู้วิลล่าได้หรือเปล่านะผมจะต้านอยู่หรือเปล่าแล้วก็ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วด้วยนะครับขอบคุณครับ